สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆ มาทำเมนูแจ่วเห็ดฟางนะครับ เป็นเมนูที่ทำง่ายมากๆ เลยนะครับผม ขั้นตอนแรกก็เปิดกระทะใส่น้ำมันลงไปสักเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ใส่เป็นตัวพริกหยวกนะครับผมลงไป วันนี้ใช้สักประมาณ 4-5 เม็ดนะครับผม ตามด้วยหอมแดงนะครับ ใส่ลงไปได้เลยครับ เราก็จะใช้ไฟกลางๆ นะครับ เราก็จะคั่วไปเรื่อยๆ นะครับ ให้มันมีสีเกรียมๆ แล้วก็ติดกลิ่นไม่ไหม้หน่อยนะครับ ก็จะทำให้เวลาเอาไปตำเนี่ย มันก็จะหอมเลยนะครับผม จากนั้นก็ใส่พริกสดลงไปนะครับผม ลงไปผัดได้เลยครับ หรือว่าใครจะใช้เป็นเตาถ่านแล้วก็นำไปย่างก็ได้เช่นกันนะครับผม แล้วก็จะคั่วไปเรื่อยๆ เลยนะครับ ค่อยๆ ใส่พริกลงไปนะครับผม แล้วก็ค่อยๆ ผัดไปเรื่อยๆ นะครับ ขั้นตอนนี้เราก็จะใช้ไฟอ่อนๆ นะครับผม <coughs> ผัดไปเรื่อยๆ เลยครับผม สำหรับเมนูแจ่วเห็ดฟางก็เป็นเมนูที่ทำง่ายมากๆ เลยนะครับ โอเค เมื่อเราผัด เราจี่พริกทั้งหมดเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะใส่เป็นตัวเห็ดฟางลงไปนะครับ ระหว่างที่เรารอนะครับผม เราก็จะมาฉีกเอาตัวเฉพาะเนื้อของตัวพริกหยวกนะครับผม แยกเอาไว้ เอาไส้ในมันออกนะครับ ก็จะได้ออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นเราก็จะใส่ลงไปในครกเลยนะครับผม ตำให้ละเอียดเลยนะครับ แล้วก็จะตำไปเรื่อยๆ เลยนะครับผม เวลาตำเนี่ยกลิ่นก็จะหอมมากๆ เลยนะครับ เวลาเรานำไปย่างไปจี่แล้วเนี่ยครับ ก็ค่อยๆ ใส่แล้วก็ตำไปเรื่อยๆ เลยนะครับ โขลกไปเรื่อยๆ ใจเย็นๆ นะครับผม จากนั้นก็ใส่ตัวเห็ดฟางนะครับ ที่เรานำไปย่างนะครับผม ลงไปตำให้เข้ากันเลยนะครับ ส่วนผสมเครื่องปรุงก็ปรุงแบบง่ายๆ เลยนะครับ ก็จะใส่เป็นน้ำปลาร้านะครับผม แล้วก็น้ำปลา เพิ่มเติมผงชูรส แล้วก็เกลือสักเล็กน้อยนะครับ แล้วแต่ความชอบเลย คนให้เข้ากันนะครับ ค่อยๆ ชิม ค่อยๆ ปรุงให้ได้รสชาติตามความชอบ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วครับผม กับเมนูแจ่วเห็ดฟาง ใส่ผักชีลงไปสักเล็กน้อย เพิ่มความสวยงามแล้วก็น่าทานนะครับ เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟครับ กับเมนูแจ่วเห็ดฟาง ถ้าเพื่อนๆ ชอบก็ลองเอาไปทำทานดูได้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ